สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะ มาเจอกันอีกแล้วสะอ่าแล้วเด้อค่ะสำหรับช่องยายวันพาส่องเลขค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีข่าวมีข่าวจากวัดจูมศรีพัฒนาราม เอาโชคเอาลาภจากปู่ชีปะขาวมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ชีปะขาวอยู่วัดจูมศรีนะคะบ่แม่นอยู่ดอนปูตาเด้อค่ะอันนี้อยู่วัดจูมศรีพัฒนาราม เพิ่นให้มาแล้วค่ะโชคลาภ ให้โชคให้ลาภให้มาหางเดียว ก็รออัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะค่ะอันนี้เป็นข่าวๆที่ได้มากก็เลยเอามา นำมาฝากมาตอนค่ะ นี่เป็นทางเขาวัดจุมศรีนะคะพี่น้องค่ะบรรยากาศ เอามาให้เบิ่งนิดๆน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ เพราะเป็นกระแสเนาะค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะวัดจุมศรีพัฒนารามงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบปีหกสามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อุตส่าห์ไปแอบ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 มานำมาฝากมาตอนค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขที่เฮาได้มากก็สิมี สามตัวค่ะพี่น้องค่ะ สามตัวตรงๆเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะเบิ่งคักๆแล้วค่ะวัดจูมศรี หนึ่งหกสามค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งหกสามตัวเดียวโดดๆเอาไปไว้พิจารณาเบิ่งค่ะ เพื่อโดนรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเลขก็สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามอีหลีเนาะค่ะสวยงาม โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งชัดๆค่ะแคปไว้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ปูชีปะขาวนะคะขอพรขอโชคขอลาภขอเพิ่งบุญบารมีของปูชีปะขาวค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้แฟนคลับขอให้ เอฟ ซี ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่ที่ห้า ขอให้ถูกทุกๆคนเด้อค่ะผู้ใดได้เข้ามาชมคลิปนี้ผู้ใดได้เห็นผู้ใดได้เจอก็ขอให้ถูก อวยพรให้ทุกๆท่านแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งกันชัดๆอีกค่ะ ขอบารมีพ่อปู่ชีปะขาวแล้วค่ะเนาะ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ยายวันพาส่องเลขน้ำในเด้อจ้ะพี่น้องจ้า